เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมกินน้อยก็ยังอ้วนอยู่ หรือควบคุมอาหารยังไงน้ำหนักก็ไม่ลด ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนแคลอรี่ที่กินเข้าไปในแต่ละวันนะคะ แต่อยู่ที่ภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นปัญหาของโรคอ้วนค่ะ แล้วก็อีกหลายๆโรค เมื่อดื้ออินซูลินนะคะ ร่างกายจะตอบสนองต่อการเผาผลาญไขมันได้ไม่ดี มีการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เซลล์ไขมันที่ดื้อต่ออินซูลินนะคะ ก็จะทำหน้าที่ผิดปกติไปค่ะ ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในเซลล์เพิ่มมากขึ้น การดื้ออินซูลินจึงไม่ใช่แค่เพียงปัญหาในเรื่องของน้ำหนักอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงสุขภาพของร่างกายในระยะยาวด้วยค่ะ เช่น เสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ สโตรก ผลกระทบของภาวะดื้ออินซูลินต่อการลดน้ำหนักนะคะ หนึ่ง สะสมไขมันมากขึ้น ร่างกายสะสมไขมันส่วนเกินได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะไขมันบริเวณช่องท้อง สอง น้ำหนักลดลงยากเมื่อมีภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ร่างกายจะไม่เอาไขมันออกมาเผาผลาญเป็นพลังงาน กล้ามเนื้อลดการเผาผลาญน้ำตาลกลูโคสและเพิ่มการสร้างไขมันในกล้ามเนื้อค่ะ สาม ทำให้หิวบ่อยขึ้น เนื่องจากว่าระดับน้ำตาลที่สูงเกินไป แล้วก็ต่ำเกินไปคือน้ำตาลสวิงค่ะ จึงทำให้หิวบ่อย เมื่อหิวก็จะอยากกินของหวานมากขึ้นค่ะ แนวทางการแก้ไขจากหนังสือวิทยาศาสตร์ความอ้วนนะคะ คือลดการกินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงค่ะ โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวที่มีการขัดสีที่มีการแปรรูป กินอาหารที่มีไขมันดี เพิ่มการกินโปรตีนให้มากขึ้น การออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ลดการดื้ออินซูลินก็จะดีกับสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเรียนรู้ความรู้สุขภาพไปด้วยกันนะคะ